สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับแล้วก็บ้านไหนที่มีเด็กๆเนาะวันนี้ผมไม่ได้มาทำอาหารนะครับวันนี้มีของมารีวิวเป็นของเอ่อฝากจากเพื่อนคุณภรรยา <laughs> คุณภรรยาสั่งมาให้รีวิวที่บอกตั้งแต่ต้นว่าบ้านไหนที่มีเด็กนะครับหรือว่ามี ลูกหลานอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับวันนี้ก็คือเกี่ยวกับเด็กแน่นอนนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็น กระดาษนะครับ กระดาษวาดเขียนหรือว่า Drawing Paper นั่นเองนะฮะอันนี้เป็นกระดาษคุณภาพดี ขนาดหนึ่งร้อยกรัมนะครับนี่นะฮะกระดาษเนี้ยนะครับเราสามารถเอาไปให้เด็กๆเขียนเล่นนะครับ เอาไปติดผนังหรือว่าติดกระจกบ้านก็ได้เพื่อที่เด็กจะได้ไม่ไม่ไปวาดเขียนฝาผนังวาดของใช้อะไรเงี้ยซึ่งมันเช็ดออกยากมากนะครับกระดาษนี้มีขนาดประมาณสามสิบเอ็ดนิ้วคูณสี่สิบสามนิ้วนะครับหรือว่าแปดสิบคูณหนึ่งร้อยสิบเซนใหญ่นะฮะแล้วก็คุณภาพดีด้วยเขียนสบายเลยหรือว่าใครจะเอาไว้ สอนการบ้านลูกก็ได้นะผมว่าโอเคอยู่นะฮะหรือไม่ก็ เอา ไว้ใช้ให้เด็กๆวาดรูปเก็บไว้เป็นพัฒนาการของเด็กในช่วง เป็นแต่ละช่วงแต่ละช่วงไปนะครับให้คุณพ่อคุณแม่เก็บไว้เป็นความทรงจำเขาให้พอโตแล้วก็เอามาให้เขาดูก็ได้เหมือนกันนะครับ อันต่อไปอันนี้นะครับที่จะมาให้ดูก็คือเป็น คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณพ่อคุณแม่หลายคนยังไม่สนิทใจนะครับที่จะพาน้องๆหนูๆเนี่ยไปเล่นสวนน้ำหรือไปเล่นสระว่ายน้ำรวมกับคนอื่นนะครับเพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันเราก็รู้อยู่เนาะว่า มันยังไม่สบายใจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมี สระน้ำนะครับเป็นสระน้ำ พี วี ซี นะนี่ ขนาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนเลยนะครับผมจะมากางให้ดู บางคนที่ไม่ชอบซื้อสระน้ำแบบนี้มาให้ลูกเล่นที่บ้านเนี่ยเพราะว่าบางทีมันจะต้องเป่าลงเป่าลมอะไรไง จะเป่าทีนึงก็เหนื่อยมากเลยจะเก็บทีก็เหนื่อยมากเลยแต่รุ่นนี้นะครับไม่ต้องเป่าลมใช้เอาน้ำเสียบเข้าไปในท่อได้เลยนะฮะลองมาดูว่าสระน้ำเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะอ่ะแต่ก่อนอื่นขอเคลียร์พวกนี้กันนะเพราะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนเนี่ยคาดว่าน่าจะใหญ่เต็มพื้นที่นี้อยู่เนาะเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค พอหลังจากเรากางแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะเอารูป A B C พวกสัตว์อย่างเงี้ยหงายขึ้นข้างบนนะนะครับตรงนี้จะสังเกตว่ามันจะมีรูสำหรับเติมน้ำอยู่นะฮะแต่เขาจะมี ตัวนี้นะครับมันจะเป็น หัวท่อ พี วี ซี นะ นี่นะครับ แล้วก็จะมีซีลนะเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ซีลตัวนี้ว่าวิธีใส่ยังไงเขาจะมีตัวตัวนี้มาใช่ไหมแล้วก็ซีลอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับเราจะเอาซีลใส่เข้าไปในนี้นะครับนี่ อ่า อันนี้ก็ สำหรับ ไว้เสียบสายยางอย่างนี้นะ หมุนเข้าก่อนก็ได้นะครับหมุน เดี๋ยวก่อน อ่าเสร็จแล้วก็เอาสายยาง เสียบเข้าไปในรูนี้ แบบนี้อ่ะ ทีนี้ก็ เปิดน้ำละ ตอนนี้เดี๋ยวจะลองเปิดน้ำมันนะครับ อ่ะน้ำเข้าไปแล้วนะ พอน้ำเริ่มตึงๆนะครับมันก็จะมีน้ำพุอย่างเงี้ยออกมาให้เด็กๆเล่นนะ น้ำพุจะสูงหรือต่ำอยู่ที่การเราปรับความแรงของน้ำนะครับถ้ายิ่งเปิดแรงๆมันก็จะยิ่งพุ่งสูงอย่างเงี้ย เนี่ยนะฮะ อืม ถ้าหากว่าเราไม่อยากเปิดน้ำไว้ตลอดเวลาเนี่ยเราเราก็ปิดได้นะตัวนี้เขาก็จะยังยังอยู่ในแบบนี้แหละนะครับไม่ได้แบบแฟบอะไรไปไหนเนาะเด็กๆก็เล่นก็เปิดเป็นพักๆมาอ่ะถ้าหากว่า คุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านท่านไหนสนใจก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะนะครับลองไปสอบถามทางเพจ น่าจะ OMO.friend นะครับลองเข้าไปดูสินค้านะฮะมีหลายรายการเลยแล้วครับแล้วก็จะแปะลิงก์ให้ด้วยอ่ะ เพราะว่าช่วงเนี้ยเด็กๆก็ ไม่ได้ออกไปไหน <laughs> สงสารเนาะนะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวยังมีเรื่องของการทำอาหารการทำอาหารในหม้อทอดอะไรมันเหมือนเดิมนะครับอันนี้เอามาให้ดูเพื่อที่จะเป็นตัวเลือกให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่อยู่ที่บ้านอ่า อ่ะไอมันร้องตั้งนานแล้วอะรอรอเล่นแล้วอะนะครับไปแล้วครับขอบคุณครับ